สบายดีสวัสดีค่ะเมื่อนี้เนาะเจนกับมีโอกาสได้มากระทุ่มแบนกับเนื่องในวันแม่ ก็วันนี้เป็นวันแม่นะคะ หนูก็ที่จริงแล้ว วันแม่ที่ลาวไม่ได้ตรงกันกับที่ประเทศไทยนะคะ แต่แต่หนูอะอยู่ในมหาลัยทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็จะไปหาแม่กัน แล้วเพื่อนก็ถามหนูว่า เจนได้ไปหาแม่ไหม ซึ่งวันแม่ของของอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็จะแบบยิ่งใหญ่มาก ทุกๆท่านก็จะแบบทุกๆคนก็จะมีแบบไปไหว้แม่กลับบ้านต่างจังหวัดไปหาแม่กันเลยนะคะ หนูก็เลยคิดว่าหนูกับแม่ก็อยู่เมืองไทย หนูก็เลยคิดว่าวันนี้คนไทยหลายๆคนก็ให้ความสำคัญมาก และหนูก็เลยว่าอยากจะไหว้แม่เหมือนกัน ที่จริงก็คำว่ารักแม่หรืออะไรยังไงอ่ะเราก็มีความรักให้กันทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันไหน ไม่ไม่ใช่แค่วันแม่วันเดียวนะคะอ่าอนาคตเป็นยังไงเรายังจะย้อนกลับมาดูในวันเนี้ยที่เรายังทำให้แม่อยู่ อันนี้ก็คือเป็นของขวัญวันแม่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กระทุ่มแบนฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะไปดูปฏิกิริยาเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไปดูแม่กันเพราะว่าหนูโทรไปแล้ว ไม่ใช่ว่าหนูไม่โทรมานะเราโทรมาแล้วแต่แม่ไม่รับเด้อ แต่แม่ไม่รับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่จะตกใจหรือดีใจดี
เอาหมอกมา เออ
ไม่ไม่สบายดี
เออ
ป้าเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแม่แล้วนะคะ คือแบบว่าแม่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็เลยแบบว่าโทรหาไม่โทรหาไม่ได้ แม่ไม่รู้ว่าหนูมา จริงแล้วนะวันแม่ไทยกับวันแม่ลาววันแม่ไทยกับวันแม่ลาวจะไม่ตรงกันนะคะ วันแม่ลาวอยู่วันวันที่แปดมีนานะคะ แต่วันแม่ไทยวันที่สิบสองสิงหาแต่ว่าแต่ว่าเจนกับแม่อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ทุกคนที่แบบว่าอ่าอยู่ที่เมืองไทยไม่ว่าเพื่อนแล้วก็คนรอบข้างหนูก็จะให้ความสำคัญกับวันนี้มาก คือวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันรักแม่แห่งแห่งประเทศไทยด้วย <laughs> ทุกคนก็จะแบบรักแม่ผ่านโซเชียลกัน วันนี้หนูก็เลยแบบถือโอกาสนี้มาไหว้แม่ทุกๆเอ่อวันนี้ปีนี้ ทำเป็นปีที่สองแล้ว ก็ถือว่าปีที่แล้วเอาเป็นดอกไม้สดมา หนูก็เลยคิดว่าดอกไม้สดอะมันอยู่ได้แค่วันสองวันเราก็ทิ้งถูกไหมคะ แล้วพอไปตลาดเมื่อเช้าก็เลยเห็นว่า อันเนี้ยที่เขาทำออกมาใหม่ ซึ่งซึ่งแบบว่าเราสามารถแบบใส่แบงค์ให้มันมีสีสันขึ้นมาได้ ให้แม่รู้สึกว่าแบบยิ้มได้อะไรเงี้ยผ่านแบงค์อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็มันน่าจะอยู่ได้นานเป็นปีสองปีแล้วก็นานๆไปเงี้ยตั้งตั้งโชว์
หมายถึง หมายถึงแบงค์ใช่ไหมลูกอยู่ได้นานถึงบอกมา
<laughs> ไม่
แม่บอกไปนี่เป็นสีแดง
ยังไงไม่อยู่ได้เหมือน แม่แม่
ต่อไปเป็นสีเทา
อ๋อ
แม่บอกว่าอันอันตอนนี้นะถ้าก็ปีนี้นะสีแดงตอนหน้าไปนะเป็นสีม่วงกับสีเทาเด้อเพราะว่าอีกแล้ว
เปลี่ยนสี
ไปอีกแล้วเปลี่ยนสี
จ้ะ
ว่าสิเริ่มจากสีเขียวอยู่ได้กำลังเฮิมเฮิม
เอาสีนี้จ้ะ
นี่มื้อนี้ก็มาขอพรอ่ะไอพรลูกแน่
เอาไหว้ไหว้แม่ด้วย
อืม
เอ้ยบ่พาวปีนี้ก็ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นโฮมโพโฮมใจให้ลูกแบบนี้ตลอดไป
ไหว้ไหว้
จ้ะ
เด้อแพง
ดีไม่แห้งเออเฮ็ดหยังก็ขอให้เกิดให้เกินเรียนเก่งๆเด้อลูกเด้อไปทางใดเออแต่คนหักมีคนเอ็นดู
อ่ะ สาธุ สา
เออตั้งใจเรียน
ธุ สาธุ
อยู่ดีไม่แห้ง
นี่แหละ
เฮ็ดหยัง
กอดกอดกับแม่
พรใดก็คือบ่บ่สู่พรที่แบบพ่อแม่ให้
เป็นไงบ้างคือเจนเนี่ยแบบว่ามาเรียนถึงปีสี่แล้วแบบว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงเขามากน้อยแค่ไหน
อ๋อความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นจ้ะ มีความพัฒนาขึ้นไปหน่อยดี
พัฒนา
พัฒนายังยังไงบ้าง
พัฒนา
เออ
การพูดการอะไรการเรียนเรียนเป็นยังไงลูก
เรียนกับใกล้สิจบก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็ปีนี้เทอมสองก็เริ่มจะฝึกงานแล้วก็จะจบแล้วก็
อืม
หลังจากนี้ก็จะเป็น part ของการทำงานอย่างเต็มตัว แม่ก็ จะ
ใจชื้นขึ้นมาหน่อยใกล้จะจบแล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่
ใกล้จะเป็นไทย
ใกล้แล้ว ใกล้จะแบบใกล้จะพอความจริงแล้วหลังจากที่แบบแม่แม่เมื่อยมาหลายปีเนาะในการที่แบบส่งเรียนกับค่อนข้างที่จะใช้ใช้เงินหลายเด้
เนี่ยแม่ก็หมด อืม อืม แม่เฮาก็ต้องความพร้อมนำทั้งแม่ทั้งลูกคือกัน
แม่น ทั้งอาหลายๆคน
แล้วคุณอานำหลายคนแม่น
ส่วนสิจบได้มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินก้อนแหละ
อืม เออ
สามสี่แสน
บอกการมาเฮียนแม่นบ่นั้นส่วนหนึ่งก็คือแม่ แม่ก็เป็นตัวหลักแล้วก็คือคุณอาคันไผสิมาเฮียนแม่นบ่ลูกคือว่าหมู่หมู่เพิ่นสิมาเฮียนว่าความพร้อมเฮาบ่
แม่น
ก็คือแม่สมมุติว่าแม่ ส่งบ่ได้ แรงผลักดันก็คือคุณอาอย่างน้อยก็มีคุณอาเอออย่างน้อยมันก็ต้องมีคนสนับสนุนเฮาการสิมาเฮียนค่ะคุณอา
แม่น
เออแม่นบ่
ถ้ามีแต่แม่ก็ค่อนข้างที่จะไปยากแหละเพราะว่า
อืม การไปการมาเนี่ยแม่เออแม่ก็บ่นะก็เหมือนคุณอาบอกเป็นมือเป็นไม้ก็
การไปกันมา แม่น เจนรู้สึกว่าแบบ
เรื่องที่แม่มันก็บ่ได้
รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนที่แบบเจนไปไปอยู่กับอาเนี่ยเนาะ แม่จะแบบบอกบ่ค่อยสิแบบว่าสิโทรแล้วก็สิ
บ่แม่บอกว่า
ถามเลยได้ว่าแบบเป็นอะไรหันนี่นะเพอเราฮู้ว่า
อืมก็อยู่กับอาหมอกมัน อยู่กับอาหมอกบ่ห่วง
เรา เออ
ไม่ห่วงเลยจ้ะ
เราฮู้ว่าแบบไปอยู่นำอามอกแล้วสิแบบละเอียดเป็นคนอาน่ะเป็นคนละเอียดทุกอย่างบ่ว่าจะไปหันมานี่
อืม อืม ถึงไม่เคยมีลูกแต่ก็เหมือนมีลูก
เออแม่น
ดูแลกว่าแม่
ก็คนแม่เว้าแท้
ดูแลดีกว่าแม่เออ
หลายคนก็ถามแบบว่าเอ้ย
กว่าก็มีลูกไม่เคยมีลูกแต่ก็ดูแลเหมือน
แม่
ที่มีลูก แม่ก็ดีใจ
เบิ่งส่ำลูก
เออเรื่องทำลูกแม่ก็เบาใจสบายใจ นั่นแหละ
คือถ้าเกิดสมมติว่าเจนทำจบป เจ็ด แล้วทำงานเลยเจนก็จะมีเงินเก็บอะไรเงี้ยเยอะอยู่อะไรเงี้ยกลับมาเรียนแต่ก็ยังไม่มีเงินแต่ต้องมาใช้เงินแม่เนี่ยถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่ก็ยังคิดยังจะให้ลูกเรียน เรียนแบบปริญญาเรียนมหาลัยมากกว่าทำงานหรือเปล่า
ในใจแม่
อืม
ในใจแม่อยากให้เรียน เพราะว่าอย่างน้อย
อืม
มันก็ถ้าจบมาแล้วมันก็เงินเดือน ถ้าจบมาเงินเดือนก็สูง
อืม
ก็มีความรู้รู้มากกว่านะมากกว่าที่เราจบม เจ็ดเพราะว่าถ้าจบม เจ็ดอยู่แค่นั้นเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะรู้แต่อยู่อยู่แค่อยู่ที่บ้าน
อืม
มาอยู่ที่นี่เขาจะมีความรู้อีก
อีกแบบหนึ่ง
เออ
อืม
มากกว่าเยอะใช่ไหม คนเรียน
<laughs>
จ้านั่นแหละ
ก็แม่นประมาณว่าแบบว่าอันหลายๆคนก็
อ่า
ก็ประมาณว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตอนนั้นสำหรับตัวเจนนะคะเจนก็คิดว่า ยังห้าสิบห้าสิบถ้าสมมติว่าเพื่อนแต่ละคนที่จบม เจ็ดมาด้วยกันอ่ะหลายๆคนก็จะทำงานอย่างสามก็จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเงินเก็บเลยเขาทำงานเขาก็จะมีเงินเดือนทุกเดือนก็จะเป็นเงินของเขาถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเจนเรียนเจนก็ยังใช้เงินกับแม่ทุกวันทุกวันทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังใช้เงินกับแม่เจนไม่มีเงินเก็บเลยทั้งทั้งที่แบบเพื่อนทำงานเขามีเงินเก็บกันแล้วอะไรเงี้ยยังตอนนั้นยังห้าสิบห้าสิบอยู่แต่ แต่การที่เราได้ไปเรียนเราก็ได้สังคมได้แบบ ได้อย่างน้อยๆปริญญาตรีก็เป็นใบเบิกทางในระดับหนึ่งที่ทำให้เราแบบ อ่าได้ทำงานดีๆมีเงินเดือนเยอะๆอย่างน้อยๆน่ะแม่ก็เป็นแม่ค้าใช่ไหมคะเป็นแม่ค้าแล้วก็เจนก็คิดว่าแม่ก็อยากจะให้เรามีอนาคตที่ ที่ที่ดีกว่าเขาอยู่ที่เขาแบบตัดสินใจให้เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะ
เพราะว่าการเรียนตรงนี้มันก็ทำให้เจนแบบต่อยอดในการแบบมีอาชีพมีราย่ได้อะไรเงี้ยเช่นว่าทำราย
ใช
ยูทูบ นี่เนาะ
ได้อย่าง
ทำ YouTube ทำเพจอันนี้
YouTube ทำเพจ
อืม นั่นแหละ
เป็น ค่าขนม
อย่างน้อยก็ยังมีความรู้อย่างนั้นก็ก็มาดูมาเข้าสังคมกับคุณอาอย่างน้อยก็เราก็เออคุณอายังบอกว่าเจนทำนู่นเจนทำนี่อย่างน้อยก็มี
ใช่
เออเราก็ยังมีหัวไปโน่นโน่นนี่นั่นเออถ้าอยู่ที่บ้านก็
แม่น
พี่หมอก็รู้ว่าบ้านนอกบ้านนาตามบ้านนอกบ้านก็ทำตามสภาพใช่ไหมคะคุณอานั่นแหละ
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่หั้นแหละก็ส่ำนั้น
แม่ก็บางอย่าง เออมันก็มันก็ประมาณนั้นนั่นแหละเออ
บ้านเรา
เจนเรียนจบแล้วล่ะแม่อยากจะกลับไปอยู่ในลาวหรืออยากจะอยู่กับเมืองไทยกับ
ไปไปมามาจ้ะ
อ๋ออยากไปไปมามา
เออถ้าอยู่เมื่อไปไปมามาบ้านลูกอยู่ไหนแม่ก็อยู่ไปไปมามาจ้า
นั่น ก็
ก็แม่ก็ประจำก็อยู่ไทยอยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นอยู่แล้ว
คุ้นเคยกับอยู่ไทย
จ้า
อืม
นั่นแหละ
คุ้นเคยกับการอยู่ไทย
หลักๆแม่ก็อยู่ไทยอยู่แล้ว ประจำอยู่แล้วนั่นแหละ ไปมามา
เจนก็นะอนาคตก็
เจนก็ อนาคตก็จะอยู่เนี่ยแหละค่ะอยู่เมืองไทยก็หลายๆคนก็ถามถามหนูว่า อ่าน้องเจนคะถ้าจบแล้วแบบว่าอยากจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองลาวคือหนู อยากอยู่ทั้งสองประเทศเพราะว่าทั้ง
อยู่ที่ไหนก็ดีคุณอาคะอยู่ที่ไหนก็ดีจ้ะ
อยู่อยู่อยู่ที่ไทยก็ อาพ่ออะไรเงี้ย
แต่อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่เงินมันสำคัญแล้วเรามี
มี
อาชีพทำเราก็อยู่ที่นี่เราก็ไปเยี่ยมเอาเหมือนกันนั่นไปไปมามาค่ะคุณอาเราไม่ทิ้งประเทศเพราะว่าเราเกิดที่นู่นจ้านั่นแหละ
อ่า ไปไปมามา เกิด
ไทยก็ทำงานมีรายได้นะ
ใช่ค่ะ
อืมมีรายได้เรา
มีรายได้
ใช่ไหมเงินอยู่ที่ไหนเราก็นั่นแหละธุรกิจ
ที่ลาวก็ไปแบบพักผ่อน
เออมาบ้านมาประมาณแหละค่ะคุณอา
ไปพักผ่อนไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปยามไม่ใช่ว่าแบบว่าเราจะอยู่ไทยทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ไปเวลามีอะไรก็เราก็ไป
ก็คือ ไปไปมามาใช่ ประเพณีอะไรต่างๆก็กลับไปทำอะไรเงี้ยค่ะ
ผลการเรียนเป็นยังไงได้รายงานให้แม่ดูบ้างเปล่าว่าเรียนได้เท่าไหร่
ผลการเรียนก็ดีค่ะแบบว่าตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ก็พยายามแบบว่าบางทีเพื่อนๆหลายคนก็จะมีอ่าไป drop ไป เรียนใหม่อะไรเงี้ยค่ะแต่หนูผ่านตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ก็แบบผ่านทุกวิชา เกรดเฉลี่ยทั้งหมดจนถึงปีสี่เนี่ยนะคะก็อยู่ที่สามจุดกว่าๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเทอมนี้อีกเทอมสุดท้าย คือในใจอ่ะก็อยากได้เกียรตินิยมเลยค่ะแต่ <laughs> ตอนแรกๆที่เข้ามาไม่ไม่รู้จักคำว่าเกียรตินิยมแต่พอแบบว่าถ้าเราได้เกียรติเกียรตินิยมมันก็จะเป็นอ่าสิ่งหนึ่งที่การันตีว่าเรา อ่ามีวินัยกับการเรียนนะอะไรเงี้ยเราขยันอะไรเงี้ยค่ะกับการเรียนมากขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจบปีสี่แล้วจะได้เกียรตินิยมหรือเปล่าก็รอต่อไปนะคะแต่แต่เกียรติเกรดเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่สามจุดกว่า
แล้วแล้วแม่ได้ถามไหมเรื่องผลการเรียนเรียน
แม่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 ไม่ค่อยถามคืออย่างที่หนูว่าแหละแม่เขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะ เขาแบบจะให้หนูเรียนเก่งหรือว่าอะไรยังไงอยู่แล้ว
ขอให้ผ่าน
ขอให้ผ่าน
แม่ขอให้ผ่าน
ใช่เขาไม่ได้กดดันเรื่องการเรียนว่าแบบ
จ้ะ ขอให้ผ่าน
ลูกต้องแบบเกรดเท่านี้นะเกรดสี่ทุกทุกวิชานะไม่ไม่ขอแค่
ให้ผ่าน
อยากให้เข้าไปในมหาลัยและอยากให้ได้สังคมว่าให้รู้จักคิด การเรียนเพื่อนเป็นยังไงโลกเป็นยังไงสังคมมันเปลี่ยนไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบเข้ากับสังคมได้พึ่งพาตัวเองได้ในอนาคตประมาณเนี้ย
คุณอาคุณอาเพราะว่าน้องเจนนี่มาตั้งแต่แรกไม่ได้ภาษาไทยเลย คุณอาเราจะเราจะมาตั้งว่าได้ได้เกรดน้องเกรดนี้เราเราตั้งไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าน้องไม่มีต้นทุนเลยจ้ะไม่ไม่ตั้งไม่ได้ใจไม่ได้
ใช่ ต้องมาเรียนใหม่หมดตรงกอไก่ถึงฮอนกฮูก ก็เลยไม่ได้ตั้ง
ไม่ มันไม่ drop ก็ดีแล้วนะคะคุณอาเนาะไม่ drop กลางเทอมเราก็ดีไม่ปวดหัวนั่นก็ดีแล้ว
<laughs>
แล้วแม่เข้าใจเปล่าว่าคำว่าเกียรตินิยมนี่แม่แม่เข้าใจไหมแม่เข้าใจ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อันได้ที่หนึ่งหรือเปล่าลูก ลูกว่าได้แล้วอ่ะ
หมายถึงว่าแบบว่าอันสมมุติว่าอยู่ในมหาลัยเนาะอยู่ในมหาลัยอยู่ในสาขานี่เจ้าก็สิมีแบบว่าเกียรตินิยมแบบสามสามจุดห้าขึ้นไปก็สิได้เกียรตินิยมอันดับสองสี่เกรด
เออเออ จ้ะ อืมไม่รู้ไม่รู้นี่จะได้ที่หนึ่งที่สองไม่ไม่รู้
สี่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยก็ เกียรติอันดับอันอัน เกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็จะได้แบบว่าเกียรติปัญภาษาเขาจะเอ่ยหยังใบประกาศนียบัตรอีกแบบหนึ่งก็สิแตก
ประกาศนียบัตรเออ
เออ
ต่างเนาะมันก็สิเป็นสีแดงบ่เขาเจ้าว่าจากว่าจันสิเป็นสีหยังจังก็ยังบ่ฮู้แต่มันอาจสิแตกต่างจากจากที่บ่แม่นเกียรตินิยมหั้นนะ
หมายถึงคนเรียนดี
เออคนเรียนดีแล้วก็มีวินัยกับการเรียนอ่าเกรดดีหยังประมาณนี้หั้นนะมันสิไปประมาณนี้เขาจะเอิ้นว่าเกียรตินิยม
อืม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  อ๋อ
สูงสุดมันสี่ใช่ไหม
ใบปริญญานั่นเหรอมั้งครับพี่อืม
สูงสุดสี่จุดศูนย์ศูนย์
มันเป็นปริญญาก็
โอ
แม่นแม่น
จะไปอีกแบบหนึ่งแต่เกียรตินิยมก็คือคนเรียนดี
้แม่ไม่รู้อืม อ๋อ
เป็นใบการันตีให้เฮาว่าเอ้ยแบบตลอดเวลาที่เฮาเรียนมาสี่ปีนี่เฮามีวินัยกับการเรียนใดเฮาเรียนดีใดสินะ
อ๋ออืม
เพราะสูงสุดก็คือสี่
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
สี่จุดศูนย์เจนก็ได้สามกว่า
สามกว่าก็
อ่า
เดี๋ยวไม่เข้าใจว่าที่หนึ่งที่หนึ่งก็คือเกรดเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งนี่คือสูงสุด
<laughs> สูงสุดเกรดสิบได้สูงสุด
อ่า
อย่างนี้ต้องอธิบายให้แม่ฟัง
อืม
อืม
ไม่ไม่เข้าใจอันอันนี้มีแต่ได้ที่หนึ่งที่สองไม่ไม่ไม่
เกรด A อ๋อ
แม่ไม่รู้เกียรติหนึ่งเกียรตินั่นแหละ
อันเกียรตินิยม
อ่า
ก็จะได้หับก่อนบอกเพิ่นว่าถ้าได้เกียรตินิยมก็จะได้แบบหับหับไปประกาศก่อนบอกได้เข้าก่อนหมู่หั้นนะได้เข้าไปก่อนหมู่เด้
แม่ไม่รู้ค่ะคุณนะ อืม
ก็ยังบ่ฮู้เด้ทุกคนก็ยังแบบบ่บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวคาดหวังเด้อบ่แบบ
รุ่นรุ่น รุ่นก่อน
ได้ลุ้นก่อนบาง
อ่า
ปีหน้า
เทื่อก็อาจสิบ่ได้ก็มีเด้เพราะว่าค่อนข้างปีเนี่ยก็ เทอมนี่ก็เรียนอยู่ประมาณหาหาโต หาวีซ่าก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างยากอยู่ ยากอยู่คือกันแต่ก็ฝึกงานอีก
ก็ ก็ตั้งใจทำพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุด
อืม
ดีที่สุดเท่าที่จะเห็นได้แหละ
ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่งแมน
นั่นแหละคุณอา อันนี้แหละเราก็ไม่กังวลอะไรเนาะ อย่างปีสามมันยังผ่านนี่แค่ปีเดียวแล้วทำไมเราจะไม่ผ่านแล้วคุณอา
เขาผ่านแบบออนไลน์เด้
อื ม
<laughs> เขาผ่านแบบออนไลน์
เราสองปีเรียกยังมาผ่านมาได้แล้วเนาะอีกปีเดียวแค่ปีเดียวอึดใจเดียวแล้วทำไมจะมาเราจะไม่ได้กว่าคุณอา
อืม อีกปีเดียว แมน
อืม สู้
โอ้โหเพิ่นสิฮอดเพิ่นสิจบแล้วเพิ่นเว้าได้
สู้
<laughs> สิจบแล้วเพิ่นเว้าได้
แม่ แม่จะเป็นไทยแล้ว
แม่เป็นไทยละ
เป็นไทยแล้ว
เป็นไทยแล้ว
อ่ะ โอเคเจนก็
จ้ะ
แล้ววันนี้นะคะเจนก็มาไหว้แม่ตามฮีตคองประเพณีวันวันรักแม่แห่งประเทศไทยนะคะวันแม่วันที่สิบสองสิงหานั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนไปทุกๆปีไม่ว่าจะพวงมาลัยอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยที่ที่ผลิตออกมาให้เห็นได้เบิ่งให้นั่นเลยเนาะ
เราก็เปลี่ยนไปตามที่เรา
เออ
หาได้หรือว่าแรงเรามี
เจ้าอยากได้เจ้าอยากได้ยังแบบหลายกว่านี้อยู่บ่
ไม่ต้องการไม่ต้องการเนาะคุณอาเนาะแล้วแต่เนาะแล้วแต่ แล้วแต่
ว่าสิซื้อค้ำให้จักสองกิโล
เออ ค่ะ แล้วแต่ เดี๋ยว ปีนี้เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวปีหน้าแล้วคอยดูนะคะว่าจะเป็นสีอะไร
ใช่ค่ะค่ะ
จ้า ที่คอยติดตามจ้า
แต่วันนี้นะคะเจนกับแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
จ้า
YouTube Mok Warunphat ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วที่ไหนด้วย
แล้วก็ทางเพจเจนนี่สตอรี่ด้วยนะคะมีเพจด้วยสบายดีสวัสดีค่ะไปก่อนเด้อ
จ้า